เมื่อผู้ชายเดินเล่นอยู่บนชายหาด ก็พบแมวจรจัดอยู่ในซอกหิน เมื่อเห็นคนเข้ามาใกล้แม่แมวดูไม่ได้รู้สึกกลัว ลูกแมวตัวน้อยมองไปที่ผู้ชายด้วยความอยากรู้อยากเห็น ถ้าคิดว่าลูกแมวน้อยน่ารักให้คอมเมนต์666ผู้ชายถูกจ้องมองจากแมวน่ารักแบบนี้ ก็อยากจะเข้าไปอุ้มมาเล่นด้วย ทันใดนั้นก็มีเสียงรถมอเตอร์ไซค์ดังขึ้น ครอบครัวเหมียวรีบเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในซอกหิน ผู้ชายเห็นแมวไม่ยอมออกมาสักที เลยพยายามเอากล้องเข้าไปใกล้ๆ พบว่าสภาพความเป็นอยู่ของพวกมันแย่มาก มีเพียงกระดาษลังชิ้นเดียวอยู่ในนั้น บังลมบังฝนไม่ได้ด้วยซ้ำ ถ้าเป็นฤดูหนาวมันคงจะแข็งตาย สักพักลูกแมวที่กล้าหาญก็เดินออกมา ผู้ชายไม่พลาดโอกาสนี้ พยายามเอาลูกแมวออกมา แต่แมวน้อยกลัวจึงกลับเข้าไปซ่อนในอ้อมแขนแม่ แม่แมวไม่ทำร้ายผู้ชาย แต่มันคอยเฝ้าดูอย่างระแวดระวัง เพื่อปกป้องลูกๆของมัน ผู้ชายพยายามลองเข้าไปทุกมุมเพื่อเข้าใกล้ลูกแมว แต่ลูกแมวเมื่อเห็นเขาก็จะรีบซ่อนตัวทันที เขาไม่สามารถพูดภาษาแมวได้ จะอธิบายได้อย่างไรว่าไม่ได้มีเจตนาร้าย แค่อยากให้พวกมันได้กินอาหาร ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้มักจะมาชายหาดเพื่อช่วยเหลือแมวจรจัดบ่อยๆ เขามักนำอาหารแมวมาด้วย เขารู้ว่าปลาในทะเลไม่ใช่สิ่งที่แมวจะล่าได้ ผู้ชายหยิบฝาแล้วเคาะหิน2-3 ครั้ง เพื่อให้เสียงดึงดูดแมว แม่แมวเหมือนจะรู้สึกได้ปีนออกมาจากซอกหิน ดมกลิ่นหอมบนฝา มันรู้ว่าวันนี้จะได้กินจนอิ่มท้อง ผู้ชายเอาอาหารแมวออกมาวางบนฝา แม่แมวรีบกินอย่างตะกละตะกลาม ช่วงนี้มันคงไม่ได้กินอิ่มท้องทุกวัน ในภาวะที่ขาดอาหารเป็นเวลานานแบบนี้ มันยังต้องเลี้ยงลูกแมวอีกครอกหนึ่ง มันต้องเป็นแม่ที่แข็งแกร่งมากๆ มากดไลค์และเป็นกำลังใจให้แม่แมวกันนะครับ ลูกแมวเห็นว่านานแล้วแม่ยังไม่กลับมา เลยโผล่หัวออกมาอย่างระมัดระวัง ผู้ชายพยายามหลอกล่อพวกมันด้วยอาหาร ตัวที่ซนที่สุดค่อยๆออกมา กินเลียนแบบแม่ นี่เป็นครั้งแรกที่มันได้ลิ้มรสชาติอาหารแมว เมื่อแม่แมวเห็นลูกๆมากินอาหาร ก็เดินออกไปแล้วเหลืออาหารไว้ให้เด็กๆ ผู้ชายเห็นความตั้งใจของแม่แมว ดังนั้นจึงแบ่งอาหารออกเป็นสองส่วน เขาเอาอาหารออกมาอีก ให้แม่แมวได้กินอาหารอย่างเพียงพอ แต่ตอนนี้มีแค่ลูกแมว2ตัวเท่านั้นที่อิ่ม ลูกแมวตัวอื่นๆยังคงซ่อนตัวอยู่ในซอกหิน ผู้ชายจึงพยายามจับมันออกมา แต่ลูกแมวไม่เข้าใจเจตนาของผู้ชาย รีบลงไปซ่อนตัวลึกกว่าเดิม เมื่อผู้ชายทำอะไรไม่ได้ ลูกแมวตัวหนึ่งก็โผล่หัวออกมา คราวนี้ผู้ชายรีบเข้าไปทันที จับมันและนำมาวางไว้หน้าอาหาร แต่ดูเหมือนลูกแมวจะหวาดกลัว ไม่สนใจอาหารเลย เมื่อผู้ชายปล่อยมือมันกลับไปซ่อนตัวอยู่อีกครั้ง ทำให้ผู้ชายหมั่นเขี้ยวเล็กน้อย จากนั้นเขาก็ไปหาลูกแมวตัวอื่นๆ เขาเรียกและมองหาลูกแมว ในที่สุดก็มีแมวน้อยตัวหนึ่งออกมา ผู้ชายคิดว่ามันขาสั้นน่าจะเดินช้า เขาจึงหยิบมันมาวางไว้หน้าอาหาร ลูกแมวที่เหลือยังคงหวาดกลัว แม้แต่แม่แมวก็ยังไม่สามารถเกลี้ยกล่อมลูกๆออกมาได้ ผู้ชายคิดว่าเขาอาจทำให้มันกลัว ต้องเอาตัวเองออกไปจากตรงนี้ พวกมันจะได้กล้าออกมากิน เขาจึงรีบซ่อนตัวอยู่ห่างๆแล้วแอบดู หลังจากนั้นไม่นานลูกแมวก็ออกมากินอาหาร แม้แต่พ่อแมวก็โผล่ออกมา แม่แมวที่กินอิ่มแล้วก็กินน้ำอยู่ข้างๆ ตอนนี้เราก็เข้าใจแล้ว พ่อแมวเป็นผู้เฝ้าสังเกตสิ่งเหล่านี้ในความมืด เฝ้าแม่แมวและลูกอย่างเงียบๆ ตอนนี้ก็ถึงตาพ่อแมวกับลูกๆกินอาหาร เปลี่ยนแม่แมวมาเฝ้ายามแทน แม้ว่าครอบครัวของพวกมันจะมีชีวิตที่ยากลำบาก แต่พวกมันก็รู้วิธีปกป้องกันและกัน ถ้ามีคนใจดีมาช่วยเชื่อว่าพรุ่งนี้พวกมันจะมีชีวิตที่ดีขึ้น